ผมเชื่อว่าหลายคนที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์ไปนะครับ โดยเฉพาะบ้านที่เป็นระบบไฟ 3 เฟสอะติดแล้วค่าไฟไม่ลด หรือว่าติดแล้วเนี่ยค่าไฟมันลดไม่ถึงเป้าหมาย วันนี้จริง ๆ มันมีคำตอบอยู่ ซึ่งบ้านผมก็กำลังหาคำตอบอยู่นะครับ เขามีอินเวอร์เตอร์รุ่นใหม่ครับ ที่เรียกว่าออกแบบมาเพื่อ unbalance phase สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะครับ ก็วันนี้ผมได้รับเชิญมาในงานทางหัวเว่ยอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ได้ไปขึ้นพูดเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ในการใช้งานของตัวโซลาร์เซลล์จากทางหัวเว่ยนะครับ แต่หนึ่งสิ่งที่ผมติดตั้งไปแล้วและเจอปัญหานะครับ ก็คือเรื่องของไฟ 3 เฟสครับ แน่นอนการที่เราเดินระบบไฟ 3 เฟสเนี่ยมันแตกต่างกับบ้านที่เป็น 1 เฟสนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเป็นบ้าน 1 เฟสเราติดตั้งตัวอินเวอร์เตอร์ที่เป็นระบบ 1 เฟสแบบมันก็จะซับค่าไฟหรือว่าผลิตค่าไฟตามที่เราใช้งานใช่ไหมครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยในระบบไฟ 3 เฟสจะมีการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละเฟส เช่นในบ้านนี้นะครับเฟส A เนี่ยใช้ 3 กิโลวัตต์นะครับเฟส B ใช้ 2 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็เฟส C เนี่ยใช้ไฟเพียง 1 กิโลวัตต์เท่านั้นนะครับหมายความว่าแต่ละเฟสเนี่ยมันจะไม่ balance กันนะครับหากใช้อินเวอร์เตอร์ระบบทั่วไปเนี่ยเขาจะจ่ายไฟเพียงแค่ 1 กิโลวัตต์เท่านั้นนะครับในแต่ละเฟส ซึ่งเราจะเสียผลประโยชน์ในส่วนนี้ไปเนี่ยเยอะมากๆนะครับแต่จริงๆแล้วตัวอินเวอร์เตอร์ของทางหัวเว่ยรุ่นเก่าเนี่ยเขาก็จะจ่ายเป็น 2 กิโลวัตต์ต่อเฟสแทนนะครับเพื่อไม่ให้กระแสไหลกลับเข้า grid เยอะเกินไปนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกกันตรงๆว่ามันยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ เพราะว่าปัญหาที่เจอเนี่ยก็คือเฟส A นะครับก็คือเฟสที่มันกินไป 3 กิโลวัตต์เนี่ยแต่อินเวอร์เตอร์เนี่ยเขาจ่ายไปเพียงแค่ 2 กิโลวัตต์นะครับทำให้ตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยจะต้องดึงไฟจาก grid เพิ่มเข้าไปนะครับทำให้เสียค่าไฟเข้าไปก็คิดไปครับหน่วยละ 5 บาทนะครับในขณะเดียวกันนะครับเฟส C ที่เขาต้องการไฟเพียงแค่ 1 กิโลวัตต์แต่ว่าได้รับไฟจากระบบของตัวโซลาร์เซลล์ไปที่ 2 กิโลวัตต์เนี่ยทำให้ไฟส่วนเกินเนี่ยไหลออกไปที่ grid ซึ่งไม่สามารถขายได้ไงครับและมันก็เป็นการเสียโอกาสที่เราจะใช้ไฟโซลาร์เซลล์ได้อย่างเต็มที่ รอบนี้ทางหัวเว่ยเขาเลยเปิดตัวอินเวอร์เตอร์รุ่นใหม่นะครับที่เป็นรุ่น MAP0 ซึ่งแน่นอนรอบที่แล้วผมมางานเปิดตัวแบตเตอรี่ของทางหัวเว่ยไปเนี่ยผมก็โดนป้ายยาตัวเองไปเรียบร้อยโดนไป1 tower วันนี้ผมมางานของหัวเว่ยกลับบ้านไปเราจะไปรื้อเปลี่ยนตัวอินเวอร์เตอร์ของทางหัวเว่ยนะครับซึ่งถามว่ารุ่น MAP0 เนี่ยมันแตกต่างกับตัวเก่าที่ผมติดอย่างไรนะครับอย่างแรกเลยอย่างที่หนึ่งก็คือโดยปกติตัวอินเวอร์เตอร์ที่เป็นระบบ 3 เฟสการจ่ายไฟมันจะจ่ายเท่ากันทั้งหมดแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีการจ่ายแบบ balance ได้เลยนะครับอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปใช่ไหมมีใช้ 5 ใช้ 3 ใช้ 1 ตัวนี้มันก็จะจ่าย 5 3 1 แต่ตัวเก่าผมจะจ่าย 5 5 5 มันจะมีค่า loss ที่ค่อนข้างเยอะมากแต่ตัวนี้มันจะไม่มีค่า loss ตรงนั้นนะครับแล้วก็อย่างที่ 2 ในเรื่องของการรองรับแบตเตอรี่ ตัวนี้เขามีการอัปเกรดมาใหม่ในเรื่องของตัวพอร์ตการรับแบตเตอรี่นะครับเท่าที่ผมลองดูspec sheet ข้อมูลมาเนี่ยมันจะรองรับแบตเตอรี่ได้ถึง2 tower ด้วยกัน อีกหนึ่งสิ่งเลยก็คือในเรื่องของการรับโหลดที่สามารถดึงไฟจากตัวแบตเตอรี่หรือว่าการชาร์จตัวแบตเตอรี่เนี่ยสเปคตัวนี้ก็มีการอัปเกรดขึ้นมา เดี๋ยวต้องรอดูตอนใช้งานจริงกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่วันนี้เขามีมาโชว์แต่ว่ากำลังจะเปิดขายในช่วงประมาณเดือนหน้า อันนี้รอติดตามได้เลยเป็นหนึ่งสิ่งที่ผมรอคอย วันนั้นผมลงไปใช่ไหมครับว่าออฟฟิศเราไฟดับแต่ออฟฟิศบ้านผมก็ยังดับอยู่ดีทั้งที่มีแบตเตอรี่แล้วมีโซลาร์เซลล์แล้ว จริง ๆ มันจะต้องมีproduct ตัวนี้ครับ คือถ้าให้พูดกันตรงๆเนี่ยมันก็คือตัว ATS เนี่ยแหละครับ แต่ว่าของทางหัวเว่ยเนี่ยเขาจะเป็นตัว Smart Guard นะครับที่เขาจะมีในส่วนของตัว EMMA แล้วก็จะมีตัวสามารถสวิตช์แบตเตอรี่นะครับหรือว่าสวิตช์ในการดึงไฟจากการไฟฟ้าเนี่ยได้แบบ seamless นะครับผมก็คือใช้เพียงแค่ 20 millisec ไม่เกินนี้นะครับ มันก็สามารถสลับไฟมาใช้งานในส่วนของตัวแบตเตอรี่ได้ รอบนี้เขาเปิดตัวมาเรียบร้อยนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้จริงๆอ่ะเขามีเปิดตัวมาก่อนหน้านี้แล้วแหละ แต่มันจะเป็นรุ่นที่รองรับระบบไฟ 1 เฟส ส่วนบ้านผมเนี่ยมันเป็นระบบไฟ 3 เฟส มันจะมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ หลายคนก็จะเริ่มฟังผมแล้วก็เริ่มงงแล้วว่าเฮ้ยทำไมตอนนั้นรู้สึกติดโซลาร์เซลล์มันติดง่าย แต่ถ้าสมมติย้อนกลับไปที่บ้านผมหลังแรกครับ อันนั้นเป็นระบบ 1 เฟสผมติดตั้งแค่นั้น ผมมีแผงโซลาร์เซลล์นั้นอ่ะค่าไฟผมคือจบแล้วนะ ยิ่งช่วงนี้ผมไม่ได้อยู่บ้านสักเท่าไหร่ใช้งานแบบค่อนข้างน้อยเนี่ยค่าไฟหลักร้อยนะครับ แต่พอมันเป็นระบบ 3 เฟสอ่ะมันจะมีความซับซ้อนที่เยอะมากยิ่งขึ้นก็เดี๋ยวรอตัวนี้ไปติดตั้งกันที่บ้านกับตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ที่ผมจะถอดเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะช่วยลดค่าไฟลงไปได้อีกไหมนะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้วันนี้ที่เขามีเปิดตัวขึ้นมาหรือว่าจะมีในส่วนของตัวแอปพลิเคชันให้ดูก็หลายคนน่าจะเคยเห็นผมรีวิวไปแล้วแหละ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว Smart Module ก็คือจะเป็น Rapid Shutdown นะครับผมมีติดตั้งเอาไว้อยู่ แต่ตัวเนี้ยผมอาจจะยังไม่ได้พูดถึง เดี๋ยวผมไว้รีวิวตอนที่บ้านผมเสร็จเต็มๆนะครับ เพราะว่า Rapid Shutdown ผมติดไว้สำหรับเซตตัวที่เป็น 20 กิโลวัตต์ ส่วนตัว 10 กิโลวัตต์เนี่ยผมยังไม่ได้ติดตั้ง เดี๋ยวจะลองติดแล้วมาลองเทียบ before after ให้ดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ ต่อมาอันนี้แบตเตอรี่วันนี้เขามีการพูดคุยช่วงนี้ใครที่แบบว่าจะซื้อแบตเตอรี่มันมี voucher ส่วนลดของทาง Central ใครที่ซื้อ1 Tower เงี้ยก็จะมีส่วนลด 24,000 บาท แต่หนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะมาเล่าประสบการณ์การใช้งานแบตเตอรี่ หลังจากที่ผมได้ติดประมาณเกือบจะ 2 เดือนแล้วนะครับ หลายครั้งที่ผมตัดสินใจจะคิดติดแบตเตอรี่อ่ะผมคิดว่าการติดแบตเตอรี่มันจะใช้งานแค่เฉพาะในช่วงของกลางคืน แต่พอเอาใช้งานจริงนะครับ ยิ่งหน้าฝนเนี่ยการติดตั้งแบตเตอรี่ถือว่าดีมาก ถ้าสมมุติบ้านใครที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์อ่ะผมอยากจะแนะนำว่าอย่างน้อยให้คุณติด 1 โมดูลแล้วกันก็คืออยู่ที่ 7 หน่วย ถามว่าทำไมถึงแนะนำให้ติดสัก 1 ก้อน 7 หน่วยนะครับ อันเนี้ยบอกเลยว่ายิ่งหน้าฝนช่วงนี้มันจะมีผลมาก สมมติวันนี้ผมติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็มีแบตเตอรี่แล้ว 11 โมง 12 หรือว่าเที่ยงบ่ายโมงแบตเตอรี่เต็มใช่ไหมครับ ช่วงเวลาบ่าย 2 ฝนตก ตอนที่ฝนตกเนี่ยแดดมันจะ drop ลงไปเยอะมากทำให้แผงเนี่ยมันผลิตไฟไม่เพียงพอต่อการใช้งาน เขาจะดึงแบตเตอรี่มานะครับ แล้วพอฝนหยุดใช่ไหมครับ ตัวตรงนี้เนี่ยแหละครับมันคือทีเด็ด พอฝนหยุดปุ๊บ แผงมามีไฟผลิตไฟส่วนเกินก็จะกลับมาชาร์จแบตและมันก็จะใช้ตัวแบตเตอรี่อีกหนึ่งรอบตอนช่วงประมาณ 4-5 โมงเย็นนะครับทำให้แบตเตอรี่ 7 หน่วยอะเวลาที่ใช้งานจริงใน 1 วันนะครับมันประหยัดไฟมากกว่า 7 หน่วย ตอนแรกผมยังคิดเลยนะ ผมติดทั้งหมด1 tower 21 หน่วย หน่วยละ 5 บาท ผมก็คิดว่ามันก็เท่ากับว่า save ค่าไฟไปวันละประมาณ 100 บาท แต่พอใช้งานจริงๆอ่ะมันสามารถช่วย save ค่าไฟบ้านผมมาได้ประมาณวันละ 130ถึง150 บาท เนื่องจากว่าช่วงที่ผมติดเป็นช่วงหน้าฝน มันก็จะเห็นเลยว่าตอนที่แดดมันไม่มีมีฝนลงมา มันก็จะดึงไฟจากตัวแบตเตอรี่ไปนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่ง อันนี้ที่ผมยังไม่ได้ติดเลยก็คือตัวโรงจอดรถผมเนี่ยยังทำไม่เสร็จนะครับ ตัวโรงจอดรถจริงๆ ผมติดตัว EV Charger ไป 1 เครื่องแล้วแหละ แต่อีกหนึ่งเครื่องที่ผมเว้นว่างไว้อะผมกะว่าจะติดของทางหัวเว่ยอยู่ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวจะต้องรอดูกันว่าหลังจากที่ผมติดเจ้าตัว Smart Guard ที่มันมีตัว EMMA แล้วก็ติดตั้งเจ้าตัว Smart Charge ตัวเนี้ยมันจะช่วยจัดการโซลาร์เซลล์บ้านผมได้ยังไงนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมลองศึกษาและลองดูมาเนี่ยมันสามารถตั้งโหมดได้เลยคือชาร์จแบบ PV only ถ้าสมมติแดดเกินค่อยชาร์จลงรถ แต่ถ้าสมมติไม่มีแดดไม่ต้องตั้งให้ชาร์จ อันนี้มันก็ช่วย save ในเรื่องของค่าไฟตอนกลางคืนไม่ได้ เพราะว่าอย่างออฟฟิศผมยังไม่ได้ติดตั้งมิเตอร์ TOU ก็เรียกว่ารอบนี้ทางหัวเว่ยเนี่ยเขาเปิด product มาครบมากนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ถึงบ้านผมแน่ๆ ภายใน 1-2 เดือนนี้คือเจ้าตัว Smart Guard แล้วก็เจ้า Inverter รุ่นใหม่ที่เป็นตัว MAP0 ที่มันเป็น Unbalance Phase ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน ส่วนใครที่แบบว่าอยากจะทราบข้อมูลของตัวโซลาร์เซลล์เพิ่มเติม อันนี้ผมบอกเลยสามารถไปดูได้ ผมเคยทำคอนเทนต์เปิดรังโจรที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์ตั้งแต่ 3-4 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวออฟฟิศผมที่เป็นคอนเทนต์สร้างรังโจรที่ติดตั้ง แล้วก็พวกเล่าประสบการณ์ในการติดตั้งแบตเตอรี่ ลองไปย้อนดูได้ ผมบอกเลยครับว่าซื้อเถอะติดตั้งเถอะ 5 ปีก็คืนทุนแล้วที่เหลือคุณใช้ไฟฟรียาวๆก็ประมาณนี้แล้วกันครับ รอบหน้าผมมีอะไรเด็ดๆอีกเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสวัสดีครับ